ขออนุญาตครับ
รอช่องใหญ่ ช่องใหญ่ค่ะ ช่องทองมั้ง โอเคครับ
ค่ะ ท่านคะตอนนี้คือแนวทางของคดีแตงโมไปถึงไหนนะคะในส่วนของ DSI
สำหรับคดีแตงโมนี่นะครับวันนี้เราต้องขอบคุณนะครับคุณอัจฉริยะนะครับซึ่งเป็นผู้ร้องทุกข์นะครับ ที่ ร้องทุกข์คนแรกนะครับที่มาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับสำหรับวันนี้คุณอัจฉริยะก็นำเป็นคำพิพากษาของศาล ทั้งสองศาลที่ถูกฟ้องหมิ่นประมาททั้งสองศาลนะครับก็รวมเป็น คำพิพากษาทั้งหมด3คำพิพากษาแล้วครับที่เราได้ข้อมูลข้อเท็จจริงมานะครับซึ่งเราจะเอาข้อมูลข้อเท็จจริง จากคำพิพากษาทั้งหมดเนี่ยนะครับเข้าไปสู่ในสำนวนการสืบสวนนะครับซึ่งวันนี้ช่วงบ่ายเนี่ยเราจะมีการประชุม คณะพนักงานสืบสวนคดีนี้นะครับเพื่อที่จะ นำข้อมูลสำนวนต่างๆที่ได้มานะครับจากคุณอัจฉริยะนะครับแล้วก็ข้อมูลที่เรากำลังจะได้คือจากของคุณแม่นะครับที่ ให้ทางทนายความได้ อุทธรณ์นะครับซึ่งจะได้มา ประมาณ กลางเดือนหน้านะครับที่จะได้ข้อมูลซึ่งข้อมูลทั้งสองอย่างเนี่ยก็จะครบแล้วที่เราจะพอที่จะสรุปสำนวนสืบสวนได้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นในสำนวนนี้นะครับซึ่งว่า คงไม่เกินเดือนมีนานะครับที่เราจะสรุปสำนวนส่ง ว่าเสนอผู้บังคับบัญชาว่า สำนวนที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยพยานหลักฐานเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเท่าที่เรา สรุปอยู่ระหว่างการสรุปข้อมูลนะครับ ก็จะมีทั้งคำให้การที่เราได้ จากการที่เราสืบสวนเอง คำให้การในชั้นศาล จำนวนหลายศาลนะครับซึ่งเบื้องต้นแหละบางรายเนี่ยให้ข้อมูลที่อาจจะไม่ตรงกันนะครับซึ่ง คณะพนักงานสอบสวนจะได้รวบรวมทั้งหมดนะครับมาสรุปว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับ รวมทั้งเราเพิ่งได้ ข้อมูลนะครับภาพถ่าย นะครับที่ทางทั้งผู้ร้อง ทั้งที่เราสืบสวนได้มาเนี่ยส่งไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็ที่ทาง มหาลัยแห่งหนึ่งนะครับได้ส่งมาให้เราพบว่า ภาพถ่ายนั้นมี เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นครับ มีความผิดปกติของภาพถ่ายนะครับซึ่งอันนี้ครับ เราจะได้ สอบสวนสอบปากคำผู้เกี่ยวข้อง ว่าข้อเท็จจริงมันอย่างไรนะครับมาประกอบกับคำให้การและคำผลคำพิพากษาชั้นศาลที่คุณอัจฉริยะนำมาให้และก็ข้อมูลข้อเท็จจริงที่คุณแม่ ที่ให้ฝ่ายทนาย ได้อุทธรณ์ได้มาประกอบข้อเท็จจริงนะครับซึ่ง ในวันนี้เราจะประชุมเบื้องต้นของคณะพนักงานสืบสวนว่า พยานหลักฐานเพียงพอหรือไม่นะครับซึ่งเราจะได้สรุปสำนวนต่อไปครับ
ที่บอกว่าภาพถ่ายมันมีความผิดปกติเนี่ยครับมีจำนวนประมาณสักกี่ภาพครับ
ภาพถ่ายที่ได้จากผู้ร้อง และพยานหลักฐานในคดีเนี่ยทั้งหมด4ภาพนะครับที่เราส่งมาให้ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตรวจนะครับ ซึ่งเบื้องต้นเพราะว่ามีความผิดปกตินะครับแต่ เราจะได้เข้าที่ประชุมคณะกรรมการสืบสวนพร้อมให้ผู้เชี่ยวชาญได้มาสรุปข้อมูลข้อเท็จจริงอีกครั้งว่าเป็นอย่างไรครับผม
สี่ภาพผิดปกติหมดเลยไหมครับ
อยู่ในสำนวนครับอันนี้ก็ขอให้เข้าที่ประชุมก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเราได้ข้อมูลข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วเนี่ยคณะพนักงานสืบสวนจะคงแถลงข่าวให้สื่อมวลชนเพื่อทราบอีกทีว่าผลการสืบสวนทั้งหมดเป็นอย่างไรครับ
ตอนนี้เรายังรอข้อมูลพยานหลักฐานอะไรอยู่บ้างครับที่
รอข้อมูลจากคุณแม่ครับซึ่งจะนำข้อมูลที่ใช้ในการ อุทธรณ์คำพิพากษามาประกอบนะครับซึ่งวันนี้คุณอัจฉริยะได้นำข้อมูลคำพิพากษามาให้เราทั้งหมดแล้วนะครับพร้อมกับข้อมูลคำให้การต่างๆที่ให้การชั้นศาลซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการ ประกอบคำสืบสวนสอบสวนครับ
คุณแม่ให้ความร่วมมือไหมครับติดต่อไปมีการตอบรับกลับมาบ้าง
เรานัดหมายคุณแม่ไว้พร้อมกับทนายความวันที่ 24 กุมภาพันธ์ครับ ซึ่งต้นเดือนที่ผมติดราชการไปต่างประเทศนะครับก็นัดหมายวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่จะนำข้อมูลมาให้ ซึ่งจะเป็นข้อมูลชุดสุดท้ายแล้วนะครับที่จะนำประกอบการสืบสวนครับ
รายละเอียดในคำพิพากษาค่ะทั้งของศาลนนทบุรีกับที่ศาลอาญาที่ตัดสินคดีของคุณอัดค่ะมันค่อนข้างจะย้อนแย้งกัน
คำพิพากษาเรายังไม่ได้อ่านเดี๋ยวต้องสอบถามคุณอัจฉริยะนะครับว่าเป็นยังไงครับอันนี้ครับ
ตัวคุณแม่เองที่ผ่านมาให้ความร่วมมือบ้างไหมครับที่เราติดต่อประสานงานไป
คุณแม่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับในการ ให้ข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วเราก็ เรียกคุณแม่มาให้การข้อมูลเพิ่มเติมตลอดเวลาครับซึ่งในวันสุดท้ายวัน 24 กุมภาพันธ์เนี่ย ก็จะส่งข้อมูลที่ใช้ในการอุทธรณ์มาให้กับคณะพนักงานสืบสวนเพื่อนำเข้าสำนวนต่อไปครับ
ตอนนี้เท่าที่ดูแล้วผู้ที่อาจจะเข้าข่ายที่จะกระทำความผิดเป็นเจ้าหน้าที่รัฐทั้งหมดเลยนะครับพลเรือนด้วย
ต้องรอดูการสรุปสำนวนก่อนนะครับว่าเป็นยังไงครับซึ่งถ้าเราสรุปสำนวนเสร็จเราจะแถลงสื่อมวลชนให้ทราบเลยครับ
พบว่าคดีนี้มันมีความบิดเบี้ยวหรือว่ามีการถูกดัดแปลงหรือเปลี่ยนแปลง ไปมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างครับ
ผมขอให้รอสุดท้ายนะครับหลังวันที่ 24 กุมภาพันธ์แล้วนะครับเราจะสรุปแล้วก็จะให้สื่อมวลชนทราบว่าสุดท้ายเส้นทางสำนวนสืบสวนเนี่ยจะไปทางไหนครับ โอเคนะครับขอบคุณนะครับ ครับสวัสดีครับ
เสร็จแล้วผมว่า เสร็จแล้วแล้วผมก็ต้องเสร็จแล้ว
โอเคนะครับ ครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้
รออะไรอีกจ๊ะ รออะไรอีกจ๊ะ
โอเค มาครั้งเดียวอ่ะ
คะ
ครั้งเดียว
แค่อยากจะรู้ว่า
อ๋อเขามา
ไอ้หมอนะเขาเป็นยังไง
เขาไม่เคยมาใช่ไหมแม่เขามาเป็นศาลศาลอาญา
ใช่ก็เห็นเขาไม่เคยมา
พอมาเขาก็ ตอบไม่ได้นะ
สรุปแค่ต้องรอคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ก่อน
ไม่จำเป็นแล้วเพราะตอนนี้คือมันชัดเจนหมดแล้วเพราะว่าเรามีการฟังออกมาแล้ว แล้วศาลก็ชี้แล้วว่า มา ว่าอะไรตัวแม่เรื่องเรือ จบเลยไม่ต้องเรือ
นี่แหละที่ผมไปถามว่า กระบวนการที่แบบว่าผิดไม่ผิดแล้วเนี่ยมันจะไปยังไงต่อ พอผิดแล้วเนี่ยมันจะไปยังไง
มันก็ตำรวจ
ร่วมคดีเขาฟ้องใหม่
ทางนี้
ถ้าใหม่
ทำไมต้องแกล้งแม่
ก็